มันกิโลมันเยอะหมดพี่พีทเพราะว่าตอนนี้เรามันอยู่ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อป้าบุญคาเฟ่จะเป็น feel
ใช่ใช่จะออก
มัน
แบบ
แล้ว
จะสัตหีบแล้ว
ป่าป่า
ป่าเลยเหรอ พักป่าก่อนนะ
ป่าป่า
ไหนดูดิ
มีน้ำ แบบนี้แต่ว่าอันที่พัทยามันจะเป็นอีกอันนึงเดี๋ยวให้ดูเออมันชื่ออะไรวะ
ที่ไหน
เนี่ยอันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย
มีปลาด้วยเหรอ
ในป่าแบบนี้
ปะครับ
เอาเอาเอาไป
ที่ไหน
เป็นอะไร
มันจะอยู่แค่ใกล้ๆตรงนี้
ไหนไหนอันไหน search อุ้ยลุงเงี้ยพัดลมลงมาดีกว่าพัดลมอยู่ในกระเป๋า
พีทเห็นยัง สองตัวที่ให้ดู บุ๋ม
ยางอยู่ในกระโทรศัพท์อีกเครื่องนึง
เหรอ
ออกเคฟเคฟบีชครับ
สกอตต้าชื่ออะไรนะ
อ่ะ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 พี่พีทอ่ะ
ตัวใหม่อ่ะ คนชอบเยอะเลยนะจะได้โยนคนไปให้
เฮ้ยเราเอาคีย์การ์ดไปในห้องของมันเลยดีกว่า
อ้าวไม่ใช่อันนี้นี่
นั่นแหละ
จบ
พี่พีทแม่ส่งมาที่ไหนอะ
ส่งให้หนูแหละ
ไหนอะ
เสียงแรงเลยอ่ะ
ขอหันก่อนได้ปะล่ะ
เออไม่ต้องอ่ะ
เฮ้ยเขาเรียกรถอีกรอบปะ
เอานี่ไงอ่ะเนี่ย
ไม่รู้สึกแปลกๆอธิบายไม่ถูก
เขาเรียก
มา
เพราะเดี๋ยวเล่นน้ำคอรีนเยอะ
อ๋อรู้แล้ว
เนี่ยอันนี้ก็มี
รู้แล้ว
ที่เป็นตะข่ายนะแล้วก็มีคริสตัล ที่เป็นตะข่ายตัวใหม่อ่ะ
ครับเรียกรถ
คนฮิตกันมากเลยนะ
รับ
ลงไปดูดีดีกว่าฟิลดีดีกว่าเออ
แอบหอมป้านี่นะ
ดีกว่าโบท็อกดี
ฮะ
อันนี้ที่มันเป็นแบบแนวอย่างนี้
ดีกว่าทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นเจลแล้วมัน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 หนี
เป็นแบบ
เขาดูหน่อยที่
ได้
เดี๋ยวนะ
คือ
ใด
มันไม่ค่อยมีรูปในนี้วะเนี่ย
มันไม่เป็นก้อน
อ่ะฮะ
แล้วนวดห้าวันเหมือนเหมือนในตัวที่ปีหนึ่งฉีดสามครั้งอะอะไรนะที่ของเกาหลี
โอ๊ย ดูในไอจีดีกว่า
เขารถยังไม่มาแม่
ดังๆ ที่เขาฉีดครั้งละแสนสองอะแต่ว่าที่เกาหลีสี่หมื่น
ป้าบุญคาเฟ่เบิร์ด
อะไรครับ
เน็ตอะไรนะ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสไตล์
ที่อยู่ได้สองปีเหมือนกันแต่อีตัวนี้มาแทนแล้ว
สไตล์นี้
ลีลีจุรันเหรอ
ตัวนี้ฉีดแค่ครั้ง
ริมทะเลมีห้อง
รีจูรันไม่ได้ ดีกว่ารีจู
อืม
มีห้องแอร์มี
รัน
ไม่ใช่หมายถึงตัวของเกาหลีครับ
เกาหลีอีกตัวหนึ่งชื่อว่าเดี๋ยวนะ
เนี่ย
นี่ก็สวยอยู่นะ
มีหลาย
มีเอ็กโซโซม
มีหลายอัน
อืม
ไม่เดี๋ยว
มีห้องแอร์มีโซนแล้วแต่
แล้วเราจะร้อนไหม
ที่ฉีดสาม
ไม่
แต่ป้าบุญไม่มีแอร์ปะ
ครั้งให้ครบปี
ไม่น่า
คอหักแล้วน่ะ
ไม่น่าแขกรออยู่
หมายถึงว่าหลับคอหักอะ
อืม
นิวนิว
พี่พีทเลือกหน่อยเอาอันไหนดี
ใคร อะไร
อะไรก็ได้ค่ะที่มีของเด็กอ่ะ
เลือกช่วยเลือกหน่อย
เอาที่
เออได้ลองเลือกว่าไหนเหมาะกับที่แบบตัวจิ๋วไปได้อะ พี่ได้หมดว่ะ
เพราะว่ามันน่าจะต้องมีแอร์หน่อยไหม
อุ้ยคอหักขนาดนั้นน่ะ
คาเฟ่ที่ คนมา
ป้าบุญมีทำไมทุกคนแล้วคนในนี้ไม่ได้
เอามา
ไม่เอาเผื่อเธออยู่เดี๋ยวฉันหนีพวกเธอก่อน
เรื่อง
ฉันไม่บอกหรอกว่าฉันอยู่ที่ไหนให้เธอตามกันไปไม่ทันว่าฉันไปที่ไหน
ไหน
ไป
ตลกปะ ตลกไหม
มาแล้วมาแล้ว
ไปเลย
เออเดี๋ยวต้องไปจ่ายนี้ด้วย
อ่ะชื่อเอง
พี่บุ๋ม
ฮะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวหนูต้องไปจ่ายเนี่ย
ก็ไปจ่ายกับบ๊อบบี้
อืม
เอาขึ้นค่ะขึ้นเอาเราไม่มีใครไปกับแม่ย่าลีเลยบิวไปกับย่าลีหน่อยปะ
เอาป๊าป๊า
อันนี้ไงป้าไปกับโมเดลไง
แล้วเธอก็นั่ง
อ่ะ
ก็นั่นคันนั้นไง เอาโคโคสอะไรสไปหล่นไปไหนแล้วอะ เอางี้อะได้นั่งตรงนี้อะ
อยู่นี่ครับ
ได้
ฟังพี่เพนถือกระเป๋าแบรนด์เนมคุณถือพวกตะกร้า
อ่ะ
พี่พีทเดี๋ยวมีลูกเตรียมซื้อ โท
กลัวมีเธอตกมากเลยปานั่งอย่างนั้น
โทสเลยนะกระเป๋าอะ ไว้ใส่ตะกร้านมลูก
อ่าอ่าเขาให้หนู
พี่ได้ยินโมเดลออกมาว่ายน้ำกับยาลีด้วย
ค่ะ
คิมิโนโตะ
แล้วรู้ปะ
กรุงเทพ
แล้วเราก็ กระโดดหายกระโดดกระโดดเรื่อยๆจนหัวเราปวดอ่ะ
กดปุ่มโซ่
กระโดดไปเรื่อยๆหัวปวดหัวเลย
อะไร
ตื่น
ฉันจะวางแล้วเธอตอนเนี้
ตื่น
ตีห้า
ย ไปก่อนนะคะ
อุ้ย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 
ได้ยินเสียงเธอร้องไหม
นะครับ
เธอร้องดังมาก
เหรอ
อืม
จะไม่ได้ยินเสียงเลยอะ
เสียงดัง แสดงว่าป้าบุญเขาเพิ่งเปิดแน่เลยว่า
เคยพาลูกสิบห้าวันไป วิเธอเที่ยวเร็วกว่าฉันอีกนะพาลูกสิบห้าวันมีเธอกี่วันนะ
มีเธอเหรอ
เดือน
เดือนแต่ว่ามีเธอ มีเธอก็ซิ่งอยู่ในเดือนแรก
<laughs> จับสุดๆ
เขียนแบบนี้
เดี๋ยว รถจอดตรงไหนนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมไปส่งที่ลานจอด
อ๋อ
แล้วไปทางไหนปะบิว
บิวมานี่สิ
ไม่ใส่
แล้วไปไหนกัน
ก็ได้ครับ
ไหนไม่จ่าย
เธอเดี๋ยวเราว่ากันนะ
กินเอาของที่ผมกินเมื่อวาน